กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อว.โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ NIA จัดงาน YMID Hub Happening 2024 เปิดย่านโยธี เพื่อโอกาสใหม่ของการพัฒนานวัตกรรมการแพทย์ เพื่อรวบรวมและจัดแสดงผลงานนวัตกรรมทางการแพทย์ และสุขภาพที่น่าสนใจของประเทศ รวมถึงประชาสัมพันธ์กลไกการสนับสนุนนวัตกรรมทางการแพทย์ของย่านนวัตกรรมแพทย์โยธี รวมทั้งย่านนวัตกรรมเครือข่ายทั่วประเทศ ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการภาคเอกชน นักวิจัย และเครือข่ายนวัตกรรมภายในย่าน ให้สามารถเตรียมความพร้อม สู่การพัฒนาธุรกิจฐานนวัตกรรมต่อไปได้ในอนาคต โดยภายในงานได้แบ่งเป็นโซนนิทรรศการกว่า 80 ผลงาน และกิจกรรมเสวนา แลกเปลี่ยนข้อมูลและองค์ความรู้ด้านการแพทย์ จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิกว่า 20 ท่านค่ะ
YMID หรือย่านนวัตกรรมทางการแพทย์โยธี Medical Innovation นะคะ เป็นหนึ่งใน Flagship Project ของสำนักงานนวัตกรรม ที่ทำร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่มหาลัยมหิดลนะ แล้วก็ทีเซลแล้วก็สถาบันโรคผิวหนังสถาบันมะเร็งนะก็คือโรงพยาบาลในพื้นที่ทั้งหมดอะเป็นพันธมิตรกับเราในการร่วมมือในการทำเรื่องของย่านนวัตกรรมทางการแพทย์โยธี ถามว่าย่านนี้มีอัตลักษณ์ความสำคัญอย่างไรนะถ้าเราย้อนกลับไปดูในเชิงพื้นที่จะเห็นว่า ในย่านบริเวณนี้จะมีโรงพยาบาลนะของรัฐจำนวนมาก แล้วก็มีโรงพยาบาลของเอกชน ไม่ว่าจะเป็นเปาโลพญาไทมีสถาบันวิจัย มีมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีนวัตกรรมทางการแพทย์ที่โดดเด่นที่สุด แล้วด้วยความที่โดดเด่นตรงนี้นะ เราจึงได้ทำตรงพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับ BOI จนพื้นที่นี้ได้รับการลงทุนนะหรือได้รับสิทธิประโยชน์ในการลงทุนขั้นพิเศษจาก BOI ด้วย ฉะนั้นจะเห็นว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญในเชิง flagship เรื่องนวัตกรรมของประเทศไทยค่ะ YMID นะเราทำมาได้ประมาณเกือบ 5 ปีแล้วนะคะในการที่เราทำงานเรื่องนี้ แล้วก็เราทำเรื่องของตัว Hub Happening เนี่ยเพื่อเป็น showcase ให้ทุกคนได้เห็นว่าผลงานนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นจากรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลเอง จากสถาบันโรคผิวหนังเอง จากสถาบันมะเร็งเอง จากกรมการแพทย์ทหารบกเองนะจากหน่วยงานต่างๆตอนนี้เป็นยังไง หรือแม้กระทั่งตัวนวัตกรรมของบริษัทเอกชนนะที่เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็น SME หรือสตาร์ทอัพที่ทำด้านทางการแพทย์ ได้มาโชว์ให้เห็นถึงความเป็นนวัตกรรมของคนไทยที่เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ สิ่งเหล่านี้นะทำให้เห็นว่าจากความร่วมมือที่เรามีเรื่องของนวัตกรรมการแพทย์โยธีเรามีเรื่องของ Hub Happening เราสามารถสร้าง Ecosystem ที่ดึงดูดนะเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ หรือว่าเรื่องการทำของผู้ประกอบการเนี่ยให้เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ และรวมถึงพื้นที่นี้โรงพยาบาลต่างๆ พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ในการนำร่องของการทดสอบและใช้งานของบรรดาผลิตภัณฑ์และ service ต่างๆ ด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ รวมถึงนะเรามีการพูดคุยกับสปสช พูดคุยกับโรงพยาบาลต่างเพื่อที่จะเป็นการเปิดขยายตลาดให้กับสินค้านวัตกรรมทางการแพทย์ของคนไทย ฉะนั้นพื้นที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม แต่เป็นพื้นที่ co-creation เป็นพื้นที่ทดสอบทดลองตลาด และพื้นที่ในการขยายผล เพื่อทำให้นวัตกรรมทางแพทย์ของเมืองไทยนั้น ได้มีการขยายตัวทั้งในประเทศไทย และส่งเสริมให้เกิดโอกาส มีการลงทุนและขยายตัวไปตลาดต่างประเทศต่อไป ที่เรายังเรียกว่านวัตกรรมทางการแพทย์ของไทยนั้น นอกเหนือจากการให้บริการคนไทยแล้ว เรายังสามารถที่จะทำ flagship และให้กลายเป็นตัวนวัตกรรมที่สามารถขยายผลไปต่างประเทศได้ค่ะ แน่นอนที่สุดนะประชาชนทุกคนเราต้องยอมรับว่าตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งเราตายนะเราอยู่ในการดูแลของแพทย์มาตลอด ฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยหรือเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพ การแพทย์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นนวัตกรรมทางการแพทย์เป็นหนึ่งนวัตกรรมที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทำให้ทุกคนประชาชนคนไทยสามารถเข้าถึง service บริการได้อย่างดี รวมถึงได้นวัตกรรมดีๆ ที่ลดการนำเข้าส่งเสริมสินค้านวัตกรรมของคนไทย ซึ่งเรายังมองว่าเป็นสาขาที่คนไทยสามารถแข่งได้ ฉะนั้นถ้าเรามีการแพทย์ดีๆในเมืองไทย ประชาชนคนไทยได้รับการบริการที่ทั่วถึง ได้รับสินค้าบริการที่ดีมีคุณภาพ มันเป็นการยกระดับชีวิต และทำให้ประเทศไทยนั้น ได้รับการยอมรับในเวทีโลกเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ค่ะ ใช่ค่ะ อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 นี้นะ ถ้าท่านอยากเห็นว่าย่านนวัตกรรมทางการแพทย์โยธีหรือ YMD ที่เราทำนี้มีผลงานอะไรดีบ้าง ท่านมาเดินดูได้เลยนะ ว่าท่านจะเห็นเลยว่าคนไทยเราเก่งจริงๆ แล้วคนไทยเราสามารถทำการแพทย์ให้เป็นที่รู้จัก และสามารถขยายผลในโลก ฉะนั้นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจและนวัตกรรมทางการแพทย์ของประเทศไทยด้วยกันค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่ตัวเรื่องของตัวของ น่าจะเป็นย่านที่เรียกว่าตรง YMID และอยู่ใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยนะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราไม่เคยมาใช้บริการมาก่อนนะ แต่เข้ามาแล้วบรรยากาศดีมาก ก็ในอนาคตน่าจะเป็นพื้นที่ co-creation หรือ co-working space ที่สำคัญทางด้านการแพทย์ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านมาดูในงานนี้นะ แล้วมีความภาคภูมิใจกับคนไทยไปด้วยกันค่ะ